สวัสดีครับ วันนี้โอ๊กก็จะมาขอเดี่ยวๆได้ปะ เรื่องของนัดนะครับรุ่นน้องคนหนึ่งนี่อยู่ในฐานพูดถึงว่าเรื่องฐานเนี่ยผมจะพูดให้ฟังก่อนว่าฐานผมมีลักษณะเป็นยังไงฐานผมเนี่ยมีลักษณะคืออยู่บนเขาทางขึ้นเขาเนี่ยประมาณสามสิบเมตรไม่ไกลมากนะครับนี่นี่ดูเลยด้านหลังเนี่ยอ่ะเนี่ยเนี่ยประมาณนี้ขวามือขวามือก็จะเป็นที่โล่งๆเลยเป็นเขาโล่งๆเพราะเขาเพิ่งตัดตัดไม้ยางไปทางซ้ายมือจะมีป่ายางรับอยู่แล้วก็ฐานชุดเฝ้าตรวจชายแดนที่สี่หนึ่งศูนย์สี่มี berm อยู่ทั้งหมดสิบเอ็ด berm berm ก็คืออ่าขนำนะครับแต่ว่าทำกับปูนก่ออิฐขึ้นมาเองแล้วก็มีหลังคาก็พอนอนได้นอนได้สองคนอ่าลักษณะมันจะเป็นอ่ามันขึ้นเขาไปแล้วในตรงข้างบนก็จะเป็น เสาธงมี berm มี berm ฝั่งฝั่งนู้นห้า berm ฝั่งนี้ฝั่งนี้หก berm พอเข้าไปด้านในปุ๊บมันก็จะมีบกเดินลงมาฝั่งข้างเนี่ยจะมีทางเดินเป็นบันไดลงมาจะมีห้องน้ำอยู่ซ้ายมือแล้วก็โรงครัว แล้วก็ติดจากถัดจากโรงครัวมาอีกนิดนึงก็จะเป็น berm ของผู้บังคับหมวดฐานผมเนี่ย หนึ่งเลยคือ ไม่มีไฟฟ้า สอง ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต ไม่มี Wi-Fi มีแค่ แบตเตอรี่แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์แล้วก็หลอด แอล อี ดี โง่ๆ berm ละสองหลอด มันเลยทำให้แบบว่าบรรยากาศเนี่ยมันมืด มันน่ากลัว อย่างคิดคิดภาพออกไหมว่าคือที่ไหนที่มันไม่มีไฟฟ้ามันแบบมันดูน่ากลัวจริงๆ เรื่องมีอยู่ว่า ไอ้นัทเนี่ย มันตื่นตั้งแต่ตีสี่มันลงมาต้มน้ำร้อนก็เดินลงมาแล้วก็ มาก่อไฟต้มน้ำร้อนใส่กา คือในฐานเนี่ยจะมี ธรรมเนียมที่แบบว่าถ้าตื่นเช้า ต้องต้มน้ำร้อนเพื่อไว้ให้รุ่นพี่หรือหรือเพื่อนๆทุกคนได้กินกาแฟใครตื่นเช้าก็มาต้มไว้ก่อน หรือใครจะไม่ทำก็ได้ก็แล้วแต่แต่แต่วันนั้นนัดเป็นคนทำไอ้นัด มันมาต้มน้ำร้อน ตอนเช้า มันเดินขึ้นมาแล้วมาเจอผม ไอ้เฮียพี่โอ๊คผมคิดไอ้เฮียพี่โอ๊ค ไอ้สัตว์มึงไม่ต้องเรียกกูพี่ก็ได้เออว่าไงน้อง พี่เมื่อเช้าแม่งผมเจอผีหัวขาดว่ะ จริงเหรอวะมึงเจอที่ไหนวะ มันก็บอกพี่อยู่ข้างป่ายางฝั่งนู้นนะ แม่งมัน แม่งหัวขาดอะไอ้เหี้ยพี่ผมก็ไม่กล้าดูแม่งผมก็ วิ่งขึ้นเบิร์มไปแล้วผมก็เนี่ยตื่นมาตอนเช้าเพื่อมาอุ่นน้ำร้อนให้พี่เนี่ยว่าเฮ้ย คิดในใจเลยไอ้เหี้ยหลอนเลยทีนี้หลังจากนั้นอีกสองวัน ผมก็ ตื่นเช้าตื่นประมาณตีสี่ครึ่งแล้วผมก็เดินเดินเดินลงมา เดินลงมา ผมก็มาต้มน้ำร้อน เฉือนยางออกมา ยางพาราเนี่ยที่แห้งแล้วอ่ะเฉือนออกมาแล้วจุดไฟจุดไฟปุ๊บ ผมก็เอาไม้ใส่เพื่อก่อให้เป็นฟืนเพื่อต้มน้ำร้อนหลังจากนั้นผมก็เอาน้ำใส่กา ก็ตั้งไฟไว้หลังจากนั้นเว้ย น้ำร้อนยังไม่ทันเดือดก็หันซ้ายไป หันซ้ายไปทางป่ายางอะนึกภาพออกป่ะป่ายางที่มันมืดมืดอะ ป่ายางที่แบบ ไฟไม่มีอะแล้วมันมืด แล้วตรง พื้นดินมันก็จะมีหญ้ามีอะไรอะเชื่อมันเจอเว้ย โอ้โห ไม่มีหัว มีแต่ตัวล้วนๆห่างจากผมประมาณหนึ่งร้อยเมตรผมก็แบบเฮ้ยไม่ไหวว่ะนี่เราลองขยี้ตาขยี้ตาดูดิเผื่อตาฝาดแล้วเราก็หันไปดูอีกทีนึง ไอ้เชี่ยยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่อีก ไอ้เหี้ย ทำไงดีวะผม เอาเอาก็เอาวะ ดูที่มันจะทำอะไรเราก็หันไปดู เลย ผมก็ว่าเฮ้ย ไม่ใช่แล้วดูดิ ว่า มันเป็นยังไงกันแน่ ผีเหรอวะอยากรู้เหมือนกันมีจริงไม่มีจริงผมพอสักพักเว้ยแม่ง เงยหัวขึ้นมา ไอสัตว์พม่าตัดยาง พม่าตัดยางแต่มันก้มหัวไปอย่างนี้ ก้มหัวลงไปไฟไฟที่คาดหัวอยู่เนี่ย ไฟที่คาดหัวอยู่เนี่ยก็ส่องลงไปในจอกยาง ไฟเนี่ยมันจะอยู่ในในจอกยางอย่างเงี้ยแล้วมันก็ไม่ได้ส่องไปในพื้นข้างล่างแล้วมันหันหลังให้ผมมันหันหลังให้ผมแบบเนี้ย แล้วมันก็ก้มก็ไม่มีหัวจริงอ่ะเราก็ดูเหมือนมันไม่มีหัว เฮ้ยที่ไหนได้พม่าตัดยาง โอ้โหพาหลอนเลย คือจังหวะที่เขา เก็บน้ำยางอ่ะก็คือเขาเก็บอย่างเงี้ย แล้วเขาก็เอาน้ำยางมาแล้วก็สอบก็คือขาเขาบังอยู่หลังประกอบด้วยระยะห่างมันก็เลยดูเหมือนผีหัวขาดพาหลอนเลย